โอ้โห ตายแล้ว แอบพากันมาเล่นน้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ก็คือวันนี้กำลังเลิกงานนะคะ ก็แล้ววันนี้ก็คือพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวพี่ชายมาหานะคะ ก็จะดูกันตื่นเต้นมาก ทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
พ่อ say hi หน่อย
เปลี่ยนนะ
อันนี้คือพ่อนะคะ แล้วก็ทริปนี้มันจะมีแบบว่าคุยเป็นภาษาลาวโซ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นซับไว้ให้ข้างล่าง ถ้าเวลาพูดภาษาลาวนะคะ เนอะ ไอเนอะ ไอนี่ไม่ได้แปลว่าพ่อ เอ้ย ไม่ได้แปลว่าพี่นะ แปลว่าพ่อนะคะ แม่ อันนี้คือแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากไปไหนก็แวะนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้พาไปแวะไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คือมีพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวพี่ชายมาหา ก็สักครู่นี้ก็มีทำความรู้จักกันไปแล้วแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาไปแวะไหนแล้วก็ติดตามชมกันนะคะ ไอ้นายนะ เบิ่งแต่ติ๊กต็อกตั้งมื้อ คนตะหังวะ เบิ่งติ๊กต็อกตั้งมื้อ ส่วนเจ้ารู้แอ จนเจ้ารู้แอ ดูความที่แบบว่าพกกางเกงมานะ พกกางเกงมาให้พ่อหรือว่าพ่อพกเอง
พ่อเอามา
แม่บอกให้เอามาไง เพราะแม่จะเอาเข็มติดมาให้
แต่เป๋ามันขาดอะนะ พกมาโตเหมาสุด แต่เป๋าขาด
เหมาก็เสาตัวเดียวนี่
เหมา ไอ้เหมาไอ้นี่ 3-4 ปีอะ 4 ปีแล้ว
เออ
ปี 5 ปีแล้วมั้ง
เงินเนี่ยสุดท้าย
เออ ไม่สุดท้ายแล้ว
ตัวนี้เลย
เย็บค่ะ มีการเย็บกันไปนะ
สวยนะ เอามาหาว่าสุดยอดตัวนั้นสวย มาเอามาเอาตัวนี้
ป่านนี้เอ็มมึงมีทีมไปด้วย
ชุมนุมนะครับ แก๊งพ่อแม่ลูกนะครับ
เชือกพ่อมันแรง
พ่อแม่ลูกนะ พ่อแม่ลูก
มีร้านด้วย
หลานนะครับ
แล้วตอนเช้าไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่หนาวหรอก
เอาเขาก็ต้องอาบอีกรอบใช่ปะ
หนาวอะ
ไม่เคยได้แปรงฟันเนาะโอ้ทับขาบดำเต็มไปเลย
ครับ
ว่าได้เรื่อง
พอไปอยู่มามันอาบ
ฟันนะ
ปวดแขวอะแขวปวดอะ หมายว่าปวดแขวแล้วว่าเอาหัวมันแปรงอะ
อะไรฟันเขาว่าหวานมันมีหูนะมันก็
เลิกโอ้แขวจะเลิกแขว
เฮ้ย
นะ
เนี่ยว่า
เฮ้ย
มันงานมาได้อ่านมาได้ เอ็มกับเก่ากันนะ
ก็เหยิน
ไอ้ต่าง
ฟันเป็นหูยัง
บิดออกมาเลย
ว่ามี
ยะจาเลยหาแค่หมุดโขนงัดเขาไว้ที่เก่า
ดัดแขวมันก็ต้องสวยก็เอ็ม
หามันกำโอ้โห ถ้าข่าวว่าหัวไปหากันโอ้ยนะหัวน้ำตาเหลือตาตา เขากินเหล้าเมา ไปตังมัน แล้วมันเป็นที่นั่นเขียวมันนะเป็นตอกมันอยู่นะ
อืมเอ็มมีเขียวอะ มีคุดเม็ด
ฮะ
เออ
พูดอะไรพูดอะไรแต่ละอย่าง แม่ไม่มีฟันที่ผูกแม่ไม่มีฟันที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แขวโป๊กเอ็มเม็ดไปแล้วผมว่าที่เขาไม่มีแขว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ บอกว่าหลุดไปหมดแล้วเอ็มไม่มีแขวอะไม่มีแขวแล้ว
มันว่าต่างตาอย่างก็คือ
ไม่มีแขวอะเนี่ยมีแต่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
มีก็ได้
เออก็บอกว่าตั้งโกกเอ็มรุดบัดเดียวกับว่าแกนเออ
ถ้ากูดีผุนยอดิเอ็มชอบเบิ่งไอ้ท่านสาวสาเวติ๊กตาก็กินปู
อืม
พอกินมันมีอยู่ก็เป็นทำไมหนาขนาดหูเขียวเลยเนาะ
หนาเตอร์ขนาดนั้นนะ ก็ปล่อยไอ้จิ้นอยู่ไอ้สาวคืออมก็จะเนาะ
มันมันเกิดนะ
โอ้โห บางคนว่าดูสิใหญ่ขนาดไหนอะว่าอย่างนี้เอ็มชอบเบิ่งนะแกะกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนาะ
โอโรลามีแต่งตาล่ะ
มีตะกือ ดูจนท่านั่ง
ถ่ายอย่างเดียว
ก็เช้านี้เรา มาแวะกินข้าวข้างทางนะคะ ก็เจอร้านไหนก็กินร้านนั้นเลย ก่อนมันเข้าแปดริ้ว เพราะว่าเราจะไปทางนู้น วันนี้เราไปพัทยาหาดจอมเทียนกันนะคะ ครอบครัวไปเที่ยวทะเล แต่ไม่รู้ว่าไปถึงนี่ก็คือฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ก็คอยดูกัน แย่งแม่กิน พ่อปวดเข้าห้องน้ำมาแต่พ่อถอดรองเท้าไว้เนี่ย นู่นแล้วก็เดินไปนู่นเดินเท้าเปล่าไปนู่น แล้ว เขาใส่รองเท้ากันหมดนะความเคยชินเขานะ เกรงใจเขาแหละดูออก ลุยเดินทางกันต่อนะคะ ไปเลยนะ ซื้อของเล่นให้ลูกนะแต่เหมือนว่าพ่ออยากเล่นเอง ลูกไม่ได้เล่นพ่อเล่น
ส่วนลูกได้ยังไง ส่วนลูกได้ยังไงถ้าไม่ชวนใครจะชวนเนาะลูกเองอะเอาไปลูก
เนี่ย
โอ้เผ็ดว่ะ
ไม่มีลูกไม่รู้หรอกว่าซัน มันเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้
รอบสองนะครับ รอบสอง ตอนเย็น
อะไรนะ ไหน อะไรไหน
เอาดีว่านี่คือซิกเก้าไว้เท่านี้
คุยกับเขา ไปคนต้องคุยกับเขาคุณมันแต่คนมามันคุยกับเรา
อันนี้ไม่ไหว
พ่อก็ว่าเกิน
เอาไม่ว่าเกินเอาลองเทียบผู้หญิงแต่ละคนนะ
ตอนนี้ก็ได้เดินทางถึงบ้านฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็เตรียมเดินทางกลับบ้านสุโขทัยกันค่ะ รอบหน้าก็มาเที่ยวกันใหม่นะพ่อแม่นะ บ๊ายบาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ